สวัสดีครับ คลิปที่แล้วครับ จะให้บอลลี่ต่อยแตงโม แต่ว่าเกิดอุบิเหตุนิดหน่อยครับเมียมาขู่ก่อนก็เลยต้องปิดคลิปโดดน้ำคลอง แต่คลิปนี้ครับผมจะมาให้หนุ่มๆตระกูลมวยครับห้าคน มาต่อยแตงโม มาวัดความหนักครับว่าใครจะหมัดหนักกว่ากันมึงจูว่าใครหนักกว่ากัน
ตรงนี้แม่งไม่น่ารอดแต่ต้องต้องดูกันแม่งหนักหนักทุกคน
อ่า หนักทุกคนอ่ะเล็กเรียงตัวเอาบังลี่ก่อนบังลี่อัสลันลามี่บังบอย คามิน เล่พร้อมไหมเนี่ย
พร้อม
ฮุกหมัดฮุกใช่ไหมหมัดฮุกเท่านั้นนะแล้วแต่ว่าจะเอาถนัดข้างไหน
ไม่ฟันศอกฟันศอก
ฟันศอกไม่ได้ ฟันศอกก็ขี้โกงเกินไป
ต่อยได้ไหม
ต่อยได้
ต่อยแบบตรงๆได้ไหม
ต่อยบางตรงก็ได้
หนูขอต่อยหมัดตรงๆนะ
อ่า ไปโอ้โหไม่ผ่าน
โคตรกระโหลกเลย
ปักเฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใช้ได้อยู่
เฮ้ย
ลามี่
แอ๊ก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 
โป๊ะเฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ว่ะ
เฮ้ยโอ้แม่งแรงเลยนะ ไอ้รีบรีบรีบ
ปังปังปังเอ้ย
เฮ้ย
คามินอ่ะเอ้าเฮ้ยโอ้คามินของจริงว่ะ
เอ้ย
กินด้วย กินด้วย
หนักก็คนยกเว้นเลยดิเว้ยครับผมพี่สวย